สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้มาแปลกใช่ไหมล่ะนะครับผมวันนี้มาแปลกนะครับ ก็มาแบบเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนจากรถสไตล์ drag ทางตรงนะครับผมเป็นสไตล์ทางฝุ่นนะครับนี่ ดอกยางนี่ครับใหญ่กว่านิ้วโป้งผมอีกนะครับผม มาเปลี่ยนเป็นสไตล์ทางฝุ่นนะครับผมแต่ทางฝุ่นผมทำมานานแล้วนะครับผมส่วนมากจะ modify เครื่องยนต์ก็ต่อเติมนิดหน่อยนะครับส่วนมากลูกค้าจะว่างนะครับ พวกนี้ต้องใช้สายบิ้วจินตนาการนะครับอยู่ในป่าในธรรมชาตินะครับผม นี่ครับเป็นเวฟ100นะครับผมเวฟ100แปลงนะครับผม นี่เรื่องภายนอกนะครับผมก็ทำได้แต่ว่าใช้เวลานานนะครับอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับแต่เครื่องยนต์เนี่ยผมจัดให้ไวเลยแป๊บเดียวนะครับผมนี่ครับ เครื่องยนต์นะครับผมนี่ของทางร้านทุกชิ้นนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมเวฟ100นะ110เก่า อันนี้เครื่องแบบเก่าๆผุๆเลยนะครับมายิงทรายน้ำนะครับผม ที่ร้านผมรับยิงทรายแห้งยิงทรายน้ำนะครับตัวนี้ก็ ยิงทรายน้ำนะครับขาววับเลยจากเก่าๆดำๆเลยนะครับแข้งเสื้อฝานะครับข้อนะครับผม เสื้อฝาลูกแคมวาลนะครับของทางร้านหมดเลยนะครับของลูกค้านะครับผมเอามาเซ็ตนะครับชุดนี้ ก็คืออย่างนี้ ลูกค้านะครับ ทำอะไหล่ไปประกอบเองนะครับแล้วก็ส่งรถมาให้จูนนะครับผม ให้ลูกค้าประกอบ เซตให้เสร็จเรียบร้อยทำให้ดีเลยนะครับผมแล้วก็ ส่งมาจูน มาเก็บอาการนะครับก็คือคาบูนะครับผม คาบูนะครับ30 มิลนะครับของทางร้านจูนง่ายเปลี่ยนนมหนูแค่ตัวเดียว นะครับนี่ครับแกะห่อมาใส่เลย ปุ๊บ แกะห่อมาใส่เสร็จนะครับ เปลี่ยนนมหนูตัวเดียวแล้วก็ปรับอากาศสักรอบครึ่งรอบตามอาการรถ เดี๋ยวจะมีสอนปรับด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใครจะเชื่อว่าเวฟ100ทำสเต็ป59ชัก5เลยนะครับวิบากเลย นะครับผมเนี่ยม้า10 กว่าตัวนะครับผมไม่ถึง20ตัว นะครับไม่ต้องการแรงม้าเยอะนะครับผมเพราะว่า ทาง มันไม่ใช่ทางลาดยางครับมันเป็นทางลูกรังนะครับถ้าม้าเยอะนะครับยังไงล้อก็ฟรีตะกุยอยู่ดี40ม้า50ม้านะครับผมแรงม้านะครับยังไงก็วิ่งมาพอกับ10ม้า20ม้าอยู่ดีนะครับผม ต้องการรอบมากกว่าต้องการ torque มากกว่า นะครับก็ ทำยังไงให้เร่งติดมือทำยังไง ให้บิดมาบิดมานะครับสไตล์รถที่แบบว่าทางฝุ่นนะครับ จะเร่งรอบเรียกรอบนะครับได้เร็วได้ไวนะครับเครื่องยนต์ก็ จะแตกต่างกับสไตล์ดันโลสไตล์ดันโลนี่ออกหัวจะจุ่มๆโวๆหน่อยก็คือออกโป๊ดสเตอร์เล็กใช่ไหมไปรอรอบปลาย 3-4 ท้ายมาเต็มนะครับแต่ถ้าเป็นสไตล์นั้นเอามาขี่วิบากนะครับ พวกโดดเนินไป3ลูกแล้วนี่อันนี้ยังไม่คานขึ้นเนินแรกเลยนะครับผมก็สไตล์การทำการขับขี่ต่างกันนะครับแต่ผมทำได้ทุกสไตล์เลยนะครับ อันนี้นะครับคาบู ใส่จูนเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ เหลือขาตั้ง นี่ ขาตั้ง ยังไม่รู้จะติดตั้งตรงไหนนะครับสมชื่อมันเลยขาตั้งนะครับ นี่ครับ <laughs> รถเนื่องจากมันสูงมากนะครับแล้วขาตั้งมันดูดิสั้นสั้นจัดเลย นะครับอันนี้ก็ต้องมีการต่อ นะการต่อกันเกิดขึ้นนะครับผม ก็คือ ยังไม่รู้ว่าจะต่อไว้ตรงไหนดีนะครับให้ตำแหน่งมันได้ระยะมันได้นะครับเพราะว่า ถ้าไว้ตรงเครื่องไม่ได้หรอกเดี๋ยวโดดขาตั้งกระแทกเนินนะครับเดี๋ยวเครื่องแตกนะครับต้องเอาไว้ตรงโครง ติดตั้งไว้ตรงโครงแล้วที่สำคัญนะครับ ต้องหลบขาด้วยนะฮะหลบขา หลบเนินดินด้วยนะครับผมว่าจะไว้ตรงนี้ <coughs> แถวๆนี้นะครับเดี๋ยวจะผ่าเลย บากนะครับยัดเข้าไปในนี้เลย ในตัวยึดไอ้สเตย์พักเท้านี่แหละตั้งไว้แถวนี้แหละเพราะนั่นเก็บขึ้นมันจะได้เก็บขึ้นไว้แถวนี้ได้ นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวใส่ตัวดันโซ่ให้อีกนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องก่อนดีกว่านะครับผมหลายคนอยากฟังเสียงแล้ว นะครับว่าเอ๊ะคาบู นะครับคาบูมันจะเร่งเหมือนหัวฉีดไหม แล้วมันจะบอดไหมนะครับสไตล์วิบากด้วย ถ้าเร่งแล้วไม่มาเร่งแล้วบอดครับ ก็รอบไม่จัดอายเขาตายเลยนะครับเร่งแบบหายๆนะครับก็ไม่ได้นะครับสไตล์วิบากต้องเร่งปึ้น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 เลยนะครับเหมือนใครเคยได้ยินเสียงรถสูตรขี่รถสูตรไหม เสียงต้องเป็นแบบนั้นเลยนะครับนี่ท่อกรองนะครับท่อกรองหมุนได้นะ นี่เดี๋ยวต้อง modify ท่อกรองให้อีกนะครับผมท่อกรองนี่เราจะใช้เป็นท่อกรองเลสนะครับผม สวยๆให้เลยนะครับแต่ยังไม่ได้ตัดนะครับตอนนี้มีแต่ท่อเลสนะครับต้องตัดเชื่อมก่อน นะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะจัดเป็นท่อเลส ยางคุมนะครับ ม้วนขึ้นบนให้เลยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะใส่ท่อยาง มาดูการจูนคาบูก่อน นะมาดูการเบิ้ลดูก่อนว่าเนี่ยคาบูใบเนี้ย นะครับซื้อจากร้านไปไปใส่เปลี่ยนนมหนูตัวเดียวอ่ะมันสตาร์ทนิ่มขนาดไหนนะครับ มันเร่งเนียนขนาดไหนครับดูกัน สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เดี๋ยวดับก่อน อ่ะเอาใหม่นะครับเผื่อมันฟุก ทีเดียวติดครับผม เดินนิ่งด้วยนะครับผมดู สตาร์ทติดบิดนิ่ม ทีนี้เราก็จูนเอารอบเครื่องประมาณ 1,300 รอบก็ได้นะครับเราจะรู้ได้ไง นะครับผมก็ถ้าใครทำหัวฉีดบ่อยๆเสียบด็อกเตอร์ เสียงเครื่องมัน slow ประมาณไหนก็ใช้ประมาณนั้นแหละครับ 1,300 1,400 นะครับ 1,200 ขึ้นอ่ะนะครับรอบอ่ะ ก็นะครับ อันนี้ท่อเป็นแบบท่อกำลังนะครับผมใช้กำลัง นะครับคอท่อนะครับ วนยาวขึ้นมาเลยนะครับจะเก็บพละกำลังดีมากนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวมาดูเบิ้ลดูก่อนนะครับผม ว่ามันเนียนเปล่านะครับเผื่อใครสนใจอยากสั่งคาบูไปอยากส่งเครื่องมาทำนะครับสไตล์วิบากนะครับ ต้องบอกก่อนว่า เน้นรอบอย่างเดียวเลยนะครับบิดมาบิดมานะครับสไตล์นี้นะครับไม่เน้นดันโลนะครับ เปิดคันเร่งดูหน่อยแง้มๆดูหน่อยครับ เป็นไงครับ อันนี้นะครับใส่นมหนูเบอร์125อากาศ38นะอากาศเน้นเดิมเลย เดี๋ยวลองรอบสูงๆดู เป็นไงครับเป็นไง ดับเลยนะครับ เอาใหม่นะครับ สโลเบาไปครับ อันนี้ยังไม่ได้จูนนะครับผม เดี๋ยวเราต้องมีการปรับนะครับอากาศทีนี้เรามาดู การปรับอากาศกันนะครับ อากาศครับอากาศน้อยนะครับ นี่พอหมุนออกหน่อยเดียวเครื่องเร่งเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะครับนี่ สอนการจูนนะครับนี่ มันจะดับน้ำมันมันหนา พอช่วงเราเร่งเยอะนะครับผมเร่งเยอะแล้ว ผ่อนลงปุ๊บน้ำมันหนา จุดระเบิดไม่สะดวก นะมันออกเป็นเม็ดนะครับเปิดอากาศเข้าไปรอบเดินเบานะครับผมนี่ติดเครื่องใหม่ นะครับเปิดอากาศมาครึ่งรอบก่อนนะครึ่งรอบก่อนดูดีๆ เครื่องเร่งแล้วเห็นไหม สังเกตว่าเครื่องจะเร่งใช่ไหมครับ เครื่องเร่งแล้วทีนี้ ผ่อนตัวเหลืองลง นะครับตัวเหลืองเนี่ยมันจะมาดันลูกชักตรงนี้ มันจะมาดันลูกชักตรงนี้ นะครับสังเกตนะเวลาเร่งเข้านะมันจะยกขึ้น เห็นไหมยกขึ้น แง้มให้อากาศเข้าจากทางด้านหน้านะครับ ปากคาบูนะครับมันก็จะ สโลเบาสโลแรงนะครับแต่อากาศจริงๆแล้วมันจะเข้าจากรูนี้ นะครับผมเข้าผ่าน ทางอากาศที่มันไปเข้านมหนูอากาศเพื่อที่จะสโลผสมกับน้ำมันนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราลองเร่งดูใหม่ เอ๊ะเร่งดีกว่าเดิมอีก แล้วแถมไม่ดับด้วยนะครับผม เป็นไงครับผมสโลดีไม่ดับด้วยนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดอากาศดับไหนลองเปิดอีกสักหน่อยดิ เห็นไง นะครับผมสุดแล้วไม่เร่งแล้วนะครับ ถ้าเปิดสุดแล้วไม่เร่งแล้วนะครับ เราก็กลับที่เดิมได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดอากาศเยอะเกินไป จะทำให้คันเร่งนะครับเร่งไม่ดีนะครับผม ถ้าเราเปิดเยอะไปนะ อากาศมันก็จะเข้ามากน้ำมันมันก็จะบางรอบเดินเบาเยอะไป ครับก็สโลไม่อยู่เหมือนกัน นะครับต้องเอาให้พอดีอ่ะนะครับเนี่ย ดูการปรับนะ ปรับเข้าสุดเลย นะครับผม สุดแล้วนะครับหมุนออก ครึ่งรอบ หนึ่งรอบก่อนลองหนึ่งรอบก่อนแบบนี้นะครับผม พอเครื่องมันเร่งนะ ค่อยๆเบา นะครับผมแล้วก็ลองหมุนไปสักรอบครึ่งนี้เป็นไง เร่งไหม เครื่องไม่เร่งแสดงว่ามันไม่เอาแล้วน้ำมันกำลังพอดี ถ้าเราเปิดออกอีกอากาศมันเข้าไปเยอะเกินมันจะไม่เสถียรแล้วทีนี้มันจะบาง นะครับผมบางพอเครื่องร้อนแล้วมันจะสโลว์ไม่อยู่ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปิดเยอะเกิน มันจะเดินเป็นลูกตับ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 มันหนานะครับมันหนาถ้าเกิดว่าเครื่องไม่ร้อนเนี่ย มันก็สโลว์ไม่อยู่เหมือนกันมันจุดระเบิดไม่ทันอ่ะน้ำมันมันเข้าเยอะนะครับแต่ถ้าเราเปิดอากาศเยอะเนี่ย สตาร์ทเนี่ยสโลว์ดีแต่พอเครื่องร้อนแล้วน้ำมันบางช่วงรอบเดินเบา นี่แหละคือเทคนิคการปรับคาบูที่ผมใช้นะอาจจะไม่เหมือนใครนะครับ เนี่ยติดหนาๆไว้หน่อยนึงเห็นไหม เวลาเร่งมันจะพ่นออกมาแล้วดูดกลับเข้าไป นี่แหละครับ สำหรับ คาบูนะครับ ก็อยากจะบอกว่า จูนเร่งให้เนียนเหมือนหัวฉีดเลย เป็นไงครับเนียนไหม นี่ครับ รถคาบูนะครับผม